เปิดแหวนเพชรยิวฉัตรมงคลขอเจนนี่แต่งงาน สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมกลายเป็นข่าวดังที่ชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เมื่อทางด้านนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังอย่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ประกาศข่าวดีตั้งท้องแล้วเตรียมเป็นว่าที่คุณแม่อย่างเป็นทางการ หลังจากช่วงหลังๆที่ผ่านมา เธอนั้นมักจะโดนชาวเน็ตทักเรื่องรูปร่างที่เปลี่ยนไปจนสงสัยว่าจะมีเบบีหรือเปล่า ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอบอกแค่เพียงว่าอ้วนขึ้น แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็ได้ออกมาแจ้งข่าวว่าเดือนนี้ประจำเดือนยังไม่มา แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจอะไรให้แน่ชัด ก็ทำให้ชาวเน็ตต่างร่วมลุ้นข่าวดีไปพร้อมกัน และในที่สุดก็มีเบบีจริงๆ ตามที่ชาวเน็ตคาดไว้ด้วย และในช่วงเย็นของวันเดียวกันกับที่ประกาศข่าวดีเรื่องตั้งท้อง สาวเจนนี่ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมของตนเอง ซึ่งเป็นคลิปที่เธอนั้นถูกหนุ่มยิวเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกลางทะเล พร้อมกับมีครอบครัวเป็นสักขีพยาน โดยในคลิปนั้นก็เป็นช่วงที่หนุ่มยิวกำลังคุกเข่าขอแต่งงานทำสาวเจนนี่ดีใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ดันโดนหนุ่มยิวแกล้งโดยทำเป็นหลอกว่าแหวนตกทะเลจนเธอนั้นถึงกับหน้าเหวอ แต่สุดท้ายก็ได้เปิดเผยแหวนเพชรของจริงก่อนบรรจงสวมให้อย่างสวยงาม และสุดท้ายก็จบด้วยการที่ทั้งสองคนกอดกันหอมกันด้วยความรักนั่นเองจ้า